สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้อง Hacipupu The Constellation นะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวของ Art Toys นะ แต่เป็น Vinyl Plush Blind Box นะครับ แต่จริงๆเรียก Art Toys ก็ได้แหละ ก็คือตัวของอ่าตุ๊กตานุ่มฟูนะครับผมแบบกล่องสุ่ม ในเซตนี้ครับก็จะมีทั้งหมด สิบสอง แบบนะ บวก secret หนึ่งแบบครับ ตามจักรราศีนะครับผม ก็ไล่ตั้งแต่ตัวของเมษานะครับราศีเมษนะ ไปจนถึงตัวของราศีมีนนะครับ ซึ่งจะมี secret อยู่หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า secret เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ เป็นน้องแบบมีปีกวิบวับวิบวับเลย เดี๋ยวผมจะ insert ภาพมาให้ดูเนาะ วันนี้ผมจะได้ secret ไหมนะครับ มาลุ้นกันหน่อยนะ ไม่ได้ secret มาหลายรอบแล้ว เริ่มชักหวั่นๆใจนะ รอบนี้เราจะได้ secret หรือเปล่านะครับ มา เดี๋ยวไปเปิดกันดีกว่า เริ่มจากหาที่แกะก่อน อืมซีลมาอย่างแน่นหนามากครับ อันนี้ เนี่ยแหละนะ งานของแท้เนาะ พอเวลาของแท้ปุ๊บเห็นไหมครับ ซีลก็จะแน่นหนาเป็นพิเศษ โอเค ไม่เป็นไรฮะ แกะนี่เลยแล้วกัน ฟืบ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะกรีดตรงนี้ เพื่อเอาตัวของการเปิดออกมานะครับ นี่ ก็จะได้แกะง่ายๆ ฮึบ โอเค ปึ๊บ ออกมาแล้ว ปั๊บ สิบสองกล่องนะครับ สิบสองกล่อง ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่าจะได้ตัวไหนนะ ก็เหมือนเดิมครับ เปิดใกล้มือสุด เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิด เปิดที่ท้ายเขานะ เปิดข้างบนจะ มันจะไม่ มันจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มา เริ่มเลยดีกว่ากล่องแรกครับ ปึ๊บ ถ้าได้ secret ผมจบเลยนะ จบคลิปเลยนะครับ อ่า แล้วผมจะไม่เปิดทุกตัวนะ ผมจะเปิดแค่เฉพาะตัวที่ผมจะเก็บเท่านั้นนะ ตัวที่อื่นผมอาจจะไปเอาไปเอาแบบแจกเพื่อนหรือปล่อยอะไรว่าอีกทีนึงครับ ตัวแรกครับ น้องพิเศษนะครับผมหรือน้องราศีมีนนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวได้ตัวที่ผมจะเปิดแล้วจะโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ น้องพิเศษนะครับ ตัวที่สองครับปึ๊บ จืดโอ้ย เบี้ยวปึ๊บ โอเค ตัวที่สองตัวอะไรเอ่ย เราอยู่การ์ดไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา น้องทอรัสนะครับผม ราศีพฤกษ์นะครับ อ่า เหลือพฤษภานั่นเอง ต่อไป อันนี้มีนาพฤษภา อันนี้มกราแน่เลย มาดูมันมกราจริงเปล่า ถ้ามันเว้นเดือนอย่างนี้นะ ถ้ามันเรียงตามเดือนนะ โอ้ เราจะเดาเลยว่าเราจะได้ secret ตรงไหนแน่เลย มกราไหมฮึบ Scorpio นะครับผม อ่ะ อันนี้ผมจะเก็บนะ ผมเกิดราศีนี้นะ ผมจะแกะให้ดูครับ Scorpio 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 นะหนึ่งสองฟึบ อู้ น้องลูกขน นี่ น้อง Hacipupu ของแท้ต้องมีน้ำมูกนะครับ แล้วก็เป็นขนขนนะ มันเป็นแมงป่องตรงไหนวะ ไหนขอดูสิ มันเป็นแมงป่องยังไงนะ เออเนอะอ๋อ นี่คือกล้าม อ๋อ นี่คือตาอยู่นี่ ตาอยู่นี่ โอเค นี่ตากับ นี่ตา อ๋อ ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็น แล้วมีน้ำมูกด้วยนะ นี่ของแท้ต้องมีน้ำมูกตรงนี้ด้วยเห็นไหม ตามไอคอนเลยนะครับ ตรงนี้ต้องมีน้ำมูกเล็กๆด้วย นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นก้ามแมงป่องนะ มันไม่ค่อยงอแบบในรูปเลยอะเออ มันงอนิดนึงแหละ มันก็มีติ่งๆแหละ แต่มันไม่ได้งอแบบในรูปขนาดนั้น โอเค ก็นี่ครับ เป็นห้อยแบบนี้ นะโอเคครับ นี่คือราศีพิจิกนะครับ เออ ผมให้ลืมดูตรงนี้เนาะ นี่นี่ secret เป็นรูปนี้ มาดูกันว่าจะได้ไหมนะ โอกาสตั้งหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่แน่ อ่า มา ต่อไปครับ อันนี้เดือนสิบเอ็ด อันนี้ต้องเดือนเจ็ดสิ มาดูกันว่าเดือนเจ็ดไหมนะฮึบ เฮ้ย ติดอ่ะ ฮึบ เดือนเจ็ดไหม เดือนเจ็ดไหม ชวับ Aquarius นะครับผม ราศีกุมนะครับ กุมภาแล้วยังไม่มีคนกุมมือใช่ไหม ที่เขาเล่นมุกกันบ่อยๆ ตึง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 ตัวต่อไปนะครับ ตอนนี้เราเดาไม่ได้แล้ว เพราะเขาใส่มาสุ่มมั่วๆนะฮะ เออ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาใช้หลักการอะไรในการจัด ลีโอ ราศีสิงห์ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ ราศีสิงห์นี่ก็ จะเก็บเหมือนกันนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า ตัวเป็นยังไงนะอัปกะตึกกะ อุ๊ย โอ้ อันนี้น่ารักกว่าอีกอะ ราศีสิงห์เนาะ เพราะว่าตัวของสีมันดูสะอาดเนาะ เนี่ยเห็นไหม จริงราศีราศีพิจิกอะมันควรจะตัวทำให้ตัวแบบไม่ใช่สีสีม่วงนะ นี่ แต่เข้าใจแหละเป็นพิษนะครับ ก็จะเป็นหูของสิงโตนะครับ น้อง Hacipupu มาแล้วก็มีตัวของ อ่า สิงโตมีน้ำมูกนั่นเองนะ นี่น่ารัก ไซส์กำลังพอดีมือเลยนะ พอดีมือนะครับ เปลี่ยนหน้าได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย ไม่น่าได้นะครับ โอเค ต่อไปครับ ผ่านไปแล้ว จะครึ่งทางแล้ว เรายังมีแนวโน้มที่ยังได้อยู่ไหมนะครับ มาลุ้นกัน ฮึด เฮือบ เฮือบ ได้ไหม ชวม เจมินีราศีคนคู่ครับผม โอเค อันนี้ไม่เก็บครับ เราโชว์ของเดียว นะ โอเค ต่อไปครับ ตัวของน้อง ตัวนี้จะเป็นอะไรนะ อันเนี้ยผมเดาเลยนะ อันนี้ราศีเมษ ราศีเมษ ราศีเมษ ถูกไหม อ้าว เฮ้ย การ์ดไม่มี อ๋อ อยู่นี่ Libra ราศีตุลครับ ราศีตุลนี่ก็น่ารักนะ เพราะว่าตัวต่างหูเขาอะเหมือนจะเป็นต่างกึ่งๆต่างหูจริงหูเขาแหละ มันมีความเป็นแบบ อ่า ตาช่างด้วยนะ น่ารัก คือกิมมิคเขาใส่มา น่ารักน่ารัก ครบถ้วนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักน่าเก็บดีนะตรงนี้ โอเค ต่อไปครับ Virgo นะครับผม ราศีกัน ราศีกันนะครับ ช่วงนี้ราศีกันก็ไม่ค่อยดีนะ ถ้าใครไปดูดวงก็ระวังนิดนึงนะครับ ราศีกันราศีมีนนะตอนนี้นะ โอเค ไปต่อดีกว่า ฟึบ เปิดมาปึ๊บ Cancer นะครับ ราศีกรกฎนะครับ กรกฎ กรกฎน่ารักน่าชังอีกแล้ว เหลืออีกสามกล่องแล้ว จะได้ secret ไหม คือเราลุ้นโอกาสน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ ได้ไหมเนี่ย Aries นะครับ ราศีเมษ ราศีเมษ หรือเมษาของเรานะครับ เหลือสองกล่องสุดท้าย อ่า ขาดอะไรเนี่ย ขาดตัวของ Sagittarius แล้วก็ Capricorn ก็คือ สิบสองกับหนึ่งเลยนะ โอ้โห เขามาคู่กันเลยนะครับ เอาอันไหนดี เอานี้ก่อนแล้วกัน ซ้ายก่อนแล้วกันเหมือนเดิม มา สะกดคำว่าเกลือเป็นไหมนะครับ Capricorn ครับผม โอ้โห ปิดสุดท้ายเลยวะ ถ้าอันเนี้ย ถ้าเบาอ่ะ ไม่น่าใช่ secret เลย ถ้ามัน ถ้ามันใช่ก็คือเราจะไม่ได้ตัวของ Sagittarius นะครับ หรือว่าตัวของราศีธนูนะ แต่ถ้ามันใช่นะครับ ก็ไม่ได้ secret นะครับ เอ๊ะ หรือเราจะไม่แกะดีวะ ไม่ผิดโผครับ Sagittarius ครับผม ไม่ผิดโผนะ โอเค ครับ ก็ไม่ผิดโผ ได้ตาม ได้ตาม rate เป๊ะเลยนะ นะ อันนี้ก็สุดท้ายนะครับ อันนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ การเปิดยกบล็อกนะ น้อง Hacipupu นะครับ เรียกว่าได้ตาม rate เป๊ะเลยนะ ตัว secret ก็อดอีกแล้วฮือนะครับ รอบไหนเราจะได้ secret บ้างกันหนอนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวปิดตัวละครปิดท้ายที่ผมแกะมาให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เปิดสองตัวนี้มาให้ดู จะเห็นว่าเขาก็ใส่ลูกเล่นของสีผมไว้ด้วยนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกเด่นชัดมากนะ เพราะว่าน้องอ่ะจะหน้าตาเหมือนกันมีแค่อ่าลวดลายนิดหน่อยนะครับ ที่แตกต่างนะ อย่างตัวเนี้ยไม่มีไม่มีลายอะไรนะของราศีสิงห์นะครับ แต่ว่าจะได้มาด้วยความแบบหูน่ารัก แล้วก็ตัวของดวงตานิดนึงจมูกแดงๆนะครับ อ่าส่วนน้องตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็มีไฮไลท์ของดวงดาวตรงนี้ไว้ใต้ดวงตาให้มันมีแบบลูกเล่นความเท่อยู่ด้วยนะครับ ส่วนความนิ่มเนี่ย ผมว่าก็พอๆกันนะ แต่ไอตัวของพิจิกเนี่ยจะนุ่มจะฟูกว่านะ ดูฟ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 ่องเลย ฟูฟ่องเป็นยองใหญ่นะครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะครับผมก็ติดตามชมกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ Hacipupu